ความสวยมันเข้าตา ทิม พิธาโผล่กลางไอจีแอฟ ทักษอรทันทีหลังโพสต์ภาพนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหล่าแฟนคลับแห่เชียร์กันหนักมากสำหรับแอฟ ทักษอรและทิม พิธา ที่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าทิม พิธาจะยุ่งแค่ไหน ก็ยังคอยกดไลค์แม่แอฟอยู่เสมอ โดย IG ที่ชื่อแอฟ ทักษอรซึ่งเป็น IG ของสาวแอฟ ซึ่งโพสต์ภาพแสงแดดที่แยงตา ได้ระบุข้อความว่า เย็นกว่าพระอาทิตย์นิดนึงก็อากาศตอนนี้ล่ะค่ะ ซึ่งรูปและโพสต์นี้ทิม พิธาก็เข้ามากดไลค์ทันทีเช่นกัน เรียกว่าเป็นแฟนคลับแม่แอฟแล้วมั้งคะเนี่ย